สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ พบกับ Anews Time วันจันทร์ที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ พบกับผมชาวลิตเหมือนเช่นเคยนะครับ ในส่วนของคลิปนี้นะครับ แอดมินจะมา พูดถึงประเด็นที่ เกี่ยวข้องกับมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับ ซึ่งทางมติครม.เพิ่งจะได้มีการเคาะอนุมัติ ในช่วงบ่ายของวันนี้นะครับ แอดมินได้จัดรายการสรุปแล้วก็ตอบคำถามท่านผู้ชมในแชทสดไปแล้ว สรุปเป็นคลิปสั้นให้แล้วนะครับ ในส่วนของคลิปนี้ จะมาคุยกับท่านผู้ชมไขข้อข้องใจว่าเหตุไฉนใยเล่าครม.หรือว่ารัฐบาล จึงเคาะอนุมัติ คนละครึ่งเฟสสี่กับเงินเพิ่มกำลังซื้อ ที่ มันดูกระหยุมกระหยิม หลายท่าน ถ้าเกิดเราคิดว่าสถานการณ์เศรษฐกิจตอนนี้นะครับ ค่าหมูค่าสินค้าอุปโภคบริโภคต่างๆ มันไม่ได้แพงหูฉี่อย่างที่เป็นอยู่ณปัจจุบัน ผมเชื่อว่าหลายท่านก็คงจะ ไม่ได้อะไรมากมาย ก็คือได้ก็ดีกว่าไม่ได้ ได้น้อยก็ดีกว่าไม่ได้เลย นะครับ แต่ที่หลายท่านคลางแคลงใจก็คือว่าข่าวสารข้อมูลที่มันออกมาก่อนหน้านั้น เจ้าหน้าที่ของรัฐโดยเฉพาะกระทรวงการคลัง โดยเฉพาะทีมเศรษฐกิจของนายก มีการให้ข้อมูลกับพี่น้องประชาชนในทิศทางที่ ขายฝัน ผมใช้คำพูดแบบนี้นะครับ เนื่องจากตั้งแต่ขึ้นเดือนมกราคมปี หกห้า เป็นต้นมา รัฐมนตรีคลังไม่ว่าจะทั้งรัฐมนตรี รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง หรือแม้กระทั่งรัฐมนตรีช่วย รวมถึงทีมโฆษกรัฐบาล ไปจนถึงรองนายกสุพัฒนพงศ์ก็ต่างให้ข้อมูลเกี่ยวกับการดูแลพี่น้องประชาชนในทิศทางที่ดูเหมือนกับว่า โอ้โห รัฐบาลเอาใจใส่ รัฐบาลดูแลพี่น้องประชาชนอย่างดีเข้าใจทุกสิ่งทุกอย่าง พูดอยู่เสมอๆว่างบประมาณมีเพียงพอที่จะดูแลพี่น้องประชาชน แล้วในช่วงเช้าของวันนี้ก่อนที่จะมีการประชุมครม.สื่อใหญ่ต่างๆในประเทศ ก็ยังมีการอ้างอิงแหล่งข่าวของกระทรวงการคลังว่า กำลังพิจารณาที่จะให้พี่น้องประชาชนได้ใช้สิทธิ์มากกว่าเดิม มากกว่าเดิมคือเท่าไหร่ครับ คนละครึ่งเนี่ยเดิมคือกำหนดวันละไม่เกินสามร้อยบาท ก็คือรัฐหนึ่งร้อยห้าสิบ เราเติมเข้าไปอีกหนึ่งร้อยห้าสิบ แต่ท้ายที่สุดครับ ทุกอย่างเหมือนเดิมมันไม่มีอะไรครับ นอกจากแค่ อาจจะแหล่งข่าวหรือว่ารัฐมนตรีรัฐมนตรีช่วยแค่จะพูดไปเปรยว่ากำลังดูอยู่กำลังดูอยู่ แต่ในใจของพวกเขาลึกๆเนี่ยรู้ว่ามันได้แค่ไหน ไอ้เรื่องของการขยายเวลาการใช้สิทธิ์คนละครึ่งก็เหมือนกัน นะครับ ในช่วงสัปดาห์สองสัปดาห์ก่อนคุยกันนะครับ รัฐมนตรีคลังกับรองนายกสุพัฒนพงศ์คุยกัน ถกหารือกัน แล้วก็มีการเคาะกำหนดว่าเดี๋ยววันที่ สิบสี่ กุมภาจะมีการเปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการรอบเอ่อมีการเปิดลงคนละครึ่งเฟสสี่รอบใหม่ นะครับแล้วก็กดยืนยันคนเก่า แล้วก็ไปเริ่มใช้สิทธิ์เอาในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภานะครับ เร็วขึ้น แปด วันจากครม.เมื่อปลายปีที่แล้ว ผมเองก็ได้ทำคลิปวิเคราะห์วิจารณ์จวกไปหลายหลายคลิปว่า แล้วจะแล้วจะให้ข่าวในเชิงลักษณะเหมือนกับว่ามันเร็วขึ้นอ่ะคำว่าเร็วขึ้นมันต้องเร็วเป็นเดือนๆไม่ใช่เร็วแค่แปดวัน แล้วพอใกล้จะเข้าครม.สัปดาห์ที่แล้วประมาณวันพฤหัสวันศุกร์นะครับ ก็กระทรวงการคลังนั่นแหละครับก็ให้ข้อมูลอีกว่าตอนนี้ทางกระทรวงการคลังสภาพัฒน์เตรียมที่จะมีการขยายการใช้สิทธิ์คนละครึ่งให้มากขึ้น อาจจะเป็นสามเดือน จากเดิมคือ มีนาเมษา แล้วก็พอไปคุยกันมาอ๋อขยับขึ้นแปดวันเริ่มใช้สิทธิ์ยี่สิบเอ็ดกุมภา ก็อาจจะพิจารณาไปเป็นสามเดือนสื่อก็ต่างวิเคราะห์วิจารณ์กันว่าอ๋ออาจจะใช้กันไปจนถึงเดือนพฤษภาหรือเปล่า ผมเองก็ได้ทำคลิปอยู่คลิปหนึ่งครับชื่อคลิปว่าเห็นด้วยหรือไม่ เพิ่มกำลังซื้อเงินเพิ่มกำลังซื้อเข้าบัตรสวัสดิการกับบัตรประชาชนต้องได้ก่อนคนละครึ่งเฟสสี่ ซึ่งคนละครึ่งเฟสสี่กำหนดให้ใช้สิทธิ์ยี่สิบเอ็ดกุมภาของเดิมนะ เห็นไหมครับ พอข้อมูลจากเจ้าหน้าที่รัฐ พอข้อมูลจากกระทรวงการคลังออกมาแบบนี้นะครับผมเองทำคลิปหลายคลิปครับเบรกว่าอย่าเพิ่งไปคาดฝันอย่าเพิ่งไปมโนอะไรมากอย่างมากผมให้เต็มที่คือไม่เกิน สองพัน หนึ่งพัน ถึง สองพัน อยู่ระหว่างนี้เพราะงบประมาณเนี่ยอันดับแรกเลยเขาก็ไปเอาจากของเฟสสามมาทั้งยิ่งใช้ยิ่งได้ที่ใช้กันไม่หมดทั้งคนละครึ่งเฟสสามที่มีอยู่ประมาณล้านกว่าคนที่ไม่ได้ใช้เลยแล้วก็อีกประมาณสิบล้านคนที่ใช้บ้างไม่ใช้บ้าง เขาก็เอาตรงนั้นแหละครับเหลืออยู่ประมาณ หนึ่งหมื่น ล้านก็เอามาคละคละกัน แม้เขาจะบอกว่ามันจะมีพรกกู้เงินห้าแสนล้านอยู่ แต่ไอ้พรกตัวนั้นก็อย่าลืมว่ามันเป็นพรกกู้เงินถ้าไม่จำเป็นเขาก็ไม่ดึงมาใช้หรอกครับ งบเก่ายังเหลืออยู่ก็เอามาใช้ให้หมดก่อน ซึ่งแน่นอนถ้าเรามองให้มันเป็นบวกมันก็อย่างที่ผมบอกได้น้อยก็ดีกว่าไม่ได้หรือมองให้บวกอีกทีหนึ่งก็คือเดี๋ยวภาครัฐก็อาจจะมีการเพิ่มเติมขยายในอนาคตก็ได้เหมือนเฟสสามที่มีการมาเพิ่มวงเงินให้ตอนช่วงปลายเดือนอ่าปลายปีนะครับพฤศจิกากับ ธันวาสองเดือนสุดท้ายของปีเห็นไหมครับมีการเพิ่มวงเงินเข้ามา เราถ้าเราจะมองบวกก็มองได้ว่าอ๋อเมษาสงกรานต์ถ้าสถานการณ์เศรษฐกิจมันยังไม่ดีภาครัฐเขาอาจจะเพิ่มให้ก็ได้ แต่ณวันนี้คือเท่าไหร่ครับคนละครึ่งได้คนละพันสองใช้สามเดือนกุมภามีนาเมษา นะครับทั้งคนเก่าคนใหม่นะครับคนเก่าเริ่มกดยืนยันรับสิทธิ์หนึ่งกุมภาแล้วก็เริ่มใช้ตั้งแต่หนึ่งกุมภา คนใหม่ลงทะเบียนวันที่สิบกุมภาเริ่มใช้สิทธิ์สิบเจ็ดกุมภา และทั้งคนเก่าคนใหม่จะต้องใช้สิทธิ์ครั้งแรกไม่เกินห้าทุ่มของวันที่ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์หกห้าไม่เช่นนั้นแล้วโดนตัดสิทธิ์ สิทธิ์ที่โดนตัดไปไหนก็ ถ้ามีเยอะก็อาจจะเปิดรอบเก็บตกอีกสำหรับคนละครึ่งเฟสสี่แบบนี้เป็นต้น ส่วนเงินเพิ่มกำลังซื้อบัตรสวัสดิการครม.วันนี้ให้คนละสองร้อยบาทครับ ไม่ได้มีห้าร้อยไม่ได้มีอะไรตามที่สื่อหลายสื่อคาดการณ์มันแค่สองร้อยบาทซึ่งก็อิงมาจาก เฟสสามนั่นแหละ เฟสสามกรกฎา สิงหากันยาตุลาได้สองร้อยมาเพิ่มอีกสามร้อยตอนเดือนพฤศจิกากับธันวา เห็นไหมครับ ส่วนกลุ่มบัตรประชาชนกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนจากโครงการเราชนะ ก็ได้สองร้อยเหมือนเดิม แล้วก็ใช้สามเดือนเหมือนกันกุมภามีนาเมษาเหมือนกัน นะครับผมทำคลิปให้ไปแล้ว ทีนี้พาท่านผู้ชมมาดูเหตุผล ว่าทำไม รัฐมนตรีคลังเป็นคนให้ข้อมูลเองนะหลังจากที่ท่าน ได้นัดหารือกับรองนายกสุพัฒนพงษ์ช่วงกลางเดือน กลางเดือนมกราคม วันนั้นท่านให้เหตุท่านให้ข้อมูลกับสื่อว่า วงเงินของคนละครึ่งเนี่ยกำลังพิจารณาอยู่ว่าจะเป็น หนึ่งพัน หรือ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับแล้วก็พอหลังจากนั้นมาก็มาให้ข้อมูลเพิ่มเติมอีกว่าอาจจะพิจารณาปรับเพิ่มวงเงินให้มัน ให้มันมีมากขึ้นหรืออะไรอย่างไรนะครับแต่ท้ายที่สุด รัฐมนตรีคลังก็ไม่ได้โกหกสักเท่าไหร่เพราะท่านบอกว่าวันนั้นอาจจะให้ประมาณ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันห้าร้อย แต่มันมีหลังจากนั้นสื่อไปถามเพิ่มอาจจะถามรัฐมนตรีช่วยถามรองนายกถามนู่นถามนี่มันก็เลยอาจจะมีการตัวเลข เกิดขึ้นหลายตัวเลขนะครับมีแต่การคาดการณ์มีแต่การประมาณการเพราะฉะนั้นวันนี้เคาะอนุมัติออกมาครม.คือ หนึ่งพันสองร้อย บาทคนละครึ่งเฟสสี่วันนี้รัฐมนตรีคลังแถลงข่าวต่อจากทีมโฆษก นะครับแถลงข่าวที่กระทรวงการคลัง ท่านบอกว่าเหตุผลที่วงเงินคนละครึ่งเฟสสี่ ที่ไม่ให้ หนึ่งพันห้าร้อย เนี่ยเพราะอะไร เพราะว่า เขาไปดูดัชนีทางเศรษฐกิจที่มันดีขึ้นตามลำดับอันนี้ผมไม่ได้พูดนะรัฐมนตรีคลังพูด ไปดูดัชนีทางเศรษฐกิจมันดีขึ้นตามลำดับรวมถึงมีการจ้างงานเพิ่มขึ้น แล้วก็ถ้าหากว่าไปดูที่ค่าเฉลี่ยในเฟสสาม มีคนที่ใช้จ่ายจริงไม่ถึงหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ก็คือเขาให้กำหนดมาต่อวัน นะครับเขาให้กำหนดมาต่อวัน รัฐหนึ่งร้อยห้าสิบ ค่าเฉลี่ยคนที่ใช้ไม่ถึงหนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อวันมีมากกว่าคนที่ใช้ครบ นั่นแหละครับ เขาก็เลยปรับลดลงมา เหลือ หนึ่งพันสองร้อย และกรอบวงเงินใช้จ่ายต่อวันก็ไม่ได้มีการปรับเพิ่มตามที่มีการให้ข้อมูลและสื่อคาดการณ์กันไป นะครับ แล้วนอกจากนี้นะครับก็ยังมีการประเมินกันเพิ่มเติมว่าทั้งสามโครงการก็คือ เอ่อคนละครึ่งเพิ่มกำลังซื้อ นะครับ จะมีการเติมเม็ดเงินเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจในปี หกห้า เนี่ยประมาณ เจ็ดหมื่นเก้าพัน ล้านบาทนะครับซึ่งจะช่วยให้ จี ดี พี ของทั้งปี หกห้า เพิ่มขึ้น ศูนย์จุดสองหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อปี เหตุผลมีแค่นี้ครับ เหตุผลที่ ไม่ให้ หนึ่งพันห้าร้อย เพราะไปดูค่าดัชนีเศรษฐกิจมันเพิ่มขึ้นการจ้างงานเพิ่มขึ้น การใช้จ่ายในเฟสสามคนที่ใช้ต่อวันที่ใช้แบบวันละสามร้อย สามร้อย สามร้อยเลยก็คือรัฐหนึ่งร้อยห้าสิบเติมไปหนึ่งร้อยห้าสิบ มันมีน้อยกว่าสัดส่วนของคนที่ใช้จ่ายแค่อาจจะใช้แค่ร้อยเดียวอาจจะใช้แค่ห้าสิบบาทอาจจะใช้แค่แปดสิบบาท หรือบางวันอาจจะใช้หมดแบบนี้ค่าเฉลี่ยมันของคนที่ใช้ยิบย่อยเนี่ยมันมีมากกว่าคนที่ใช้หมด เพราะฉะนั้นตัวเลขตรงนี้เนี่ยคลังก็เลย ปรับลดเหลือแค่ หนึ่งพันสองร้อย บาทแต่ก็อย่างที่ผมบอกครับถ้าเรามองบวก อนาคตในช่วงเศรษฐกิจที่มันถ้ามันยังไม่ดีถ้ารัฐไม่สามารถควบคุมราคาสินค้าได้เศรษฐกิจมันยังดูแย่เขาก็อาจจะเพิ่มให้อีกก็ได้อาจจะเพิ่มมาอีก พันหนึ่ง หรืออาจจะเพิ่มมาแปดร้อยในช่วงเดือน เมษาให้มันเต็ม สองพัน อะไรเงี้ยมันเป็นไปได้หมดนะครับเช่นเดียวกันกับกลุ่มเพิ่มกำลังซื้อจากบัตรสวัสดิการแล้วก็บัตรประชาชนมันก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นในการเพิ่มวงเงินแต่นั่น ในส่วนที่เรามองบวกแต่ถ้าเรามองลบนะครับรัฐบาลใช้เงินอย่างระมัดระวัง บางท่านก็ไปโยงเกี่ยวกับการเมืองแต่ผมก็ไม่อยากให้ไปไปโฟกัสตรงนั้นเพราะว่าถ้าเราไปเอาเรื่องพวกนี้ไปยุ่งการเมืองปุ๊บเนี่ยพวกเราจะโอ้โห มันมีแต่ความไม่ชอบมันมีแต่ความอึดอัดมันมีแต่ความโมโห มันมีแต่ความเกลียดชังซึ่งผมไม่ต้องการให้มันเป็นแบบนั้นให้เราติดตามข้อมูลข่าวสารจากภาครัฐ นะครับมีข้อมูลแบบใดเราก็ติดตามไปแบบนั้นเอาแบบตรงไปตรงมาส่วนผมเองแน่นอนถ้าภาครัฐให้ข้อมูลข่าวสารที่ดูยึกยัก ดูไม่ชัดเจนเราก็จะมาวิเคราะห์กันว่าทิศทางแนวทางมันเป็นไปอย่างไรได้คือได้ไม่ได้คือไม่ได้ โอกาสได้มากก็บอกว่ามีโอกาสได้มากโอกาสได้น้อยก็ต้องบอกว่ามีโอกาสได้น้อยผมจะไม่ขายฝันเด็ดขาดนะครับแต่เรื่องนี้ค่อนข้างชัดเจนว่า พี่น้องประชาชน รอฟังข่าวสารจากภาครัฐแต่ข้อมูลจากภาครัฐเองกลับให้มาหลายทิศหลายทาง จนมันไม่ชัดเจน ผมก็ต้องพยายามเน้นทุกคลิปว่าให้รอผ่านมติครม.ก่อนให้พาเราผ่านมติครม.ก่อนทุกอย่างมันจะเคลียร์ เพราะตราบใดที่ยังไม่เข้าครม.มันมีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงได้เสมอเช่นเดียวกันกับการเริ่มใช้สิทธิ์คนละครึ่งกับเงินเพิ่มกำลังซื้อก็เหมือนกันนะครับจากเดิมคาดกันว่าจะไปใช้ในช่วง ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ตามที่รัฐมนตรีคลังแจ้งก็ปรับมาเป็น หนึ่ง กุมภาพันธ์ก็โอเคในเรื่องของเวลาก็ถูกต้องแล้วเพราะว่าช่วงตรุษจีนสินค้าอุปโภคบริโภคแพงหูฉี่แน่นอน นะครับเอาละครับคลิปนี้วิพากษ์วิจารณ์เป็นสกู๊ปพิเศษ สะท้อนการติดตามข่าวสารภาครัฐว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วเหตุผลเล็กๆน้อยๆที่ วันนี้ครม.ให้คนละครึ่งแค่ หนึ่งพันสองร้อย แล้วก็รวมถึงเงินเพิ่มกำลังซื้อด้วยนะครับก็ กระหยุมกระหยิมสรุปเฉลี่ยแล้ว ทุกคนได้ประมาณคนละ หนึ่งพันสองร้อย บาททั้งกลุ่มคนละครึ่งแล้วก็กลุ่มบัตรสวัสดิการส่วนกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนอันนั้นน่าเห็นใจนะครับเพราะได้แค่เดือนละสองร้อยบาทโอ้โห หารเอาเองนะครับตกเฉลี่ยวันเท่าไหร่ ไม่อยากจะพูดมากเจอกันใหม่คลิปหน้าครับโชคดีมีความสุขทุกท่านสวัสดีครับ